นิทานไทย
โรบินสัน ครอบครัวสวิส
ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง เรือของเรากำลังเดินทางไปออสเตรเลียจากสวิตเซอร์แลนด์และเรือถูกพายุซัดกระหน่ำ เอาเรือกู้ชีพออกมาแล้วสละเรือ ข้ารีบเดินลงบันไดไปที่ห้องของเรา เมียของข้ากับข้าพยายามปลุกลูกๆแต่ตอนที่เรากลับขึ้นมาเรือทุกลำ มันก็หายไปหมดแล้ว
พ่อ พวกนั้นไปโดยไม่รอเรา
เด็กๆไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว พ่อเห็นดินแดนอยู่ใกล้ๆเช้าถัดมาพายุก็พัดผ่านทะเลค่อนข้างสงบ และเราก็ใกล้ถึงเกาะเกาะหนึ่ง แต่ก่อนอื่นเราต้องทำแพเองก่อน พ่อดูนี่ครับ เก่งมากฟริตซ์
บนเรือเรามีสัตว์เลี้ยงมากมายเลยพ่อ และพวกเราก็จะทิ้งมันไม่ได้ ดูสิใครตามข้าลงมา ตั้งชื่อมันว่าเธอกับจูโน่ <laughs>
ฟรังก้า มานี่เลยจ้ะ เราจะต้องไปรวบรวมอาหารกันนะจ๊ะที่ยังเหลืออยู่บนเรือน่ะ
เรือถังของข้าพร้อมออกล่อง แล้วเราก็เดินทางพร้อมๆกับสัตว์ออกจากเรือไป ชั่วโมงหนึ่งหลังจากนั้นก็ไปถึงชายฝั่ง
เอาล่ะ ได้เวลากินอาหารร้อนๆแล้ว วิลเลียม คุณไปรวบรวมไม้มาก่อไฟทีนะ เดี๋ยวฉันจะเตรียมทำอาหารให้เด็กๆ เด็กๆจ๊ะ มาช่วยกันหน่อย
ทุกๆคนร่วมกันช่วย ไม่นานก็ได้กินอาหารแสนอร่อย งานถัดไปคือการสร้างที่พักค้างคืน เราเอาผ้าใบใหญ่จากเรือลงมาและเด็กๆก็สามารถช่วยเราตั้งเต็นท์ได้
มาเร็วแจ็ค เรามาเก็บไม้ก่อไฟกัน มันจะทำให้พวกสัตว์ป่าเนี่ยไม่เข้ามาหาตอนกลางคืน
เมื่อพระอาทิตย์ตกเราก็นอนกันและค้างคืนวันแรกที่บนเกาะ เช้าถัดมาฟริตซ์เอสเตอร์และข้าก็ตัดสินใจไปออกสำรวจ และเมื่อเราเดินเข้าไปในที่โล่งแห่งหนึ่ง
เทิร์กจูโน่กลับมานี่นะเลิกทำพวกมันกลัวนะ ไม่เป็นไรพวกมันไม่ทำร้ายเจ้าข้าสัญญา มานี่มาเจ้าปลอดภัยแล้วมามามา พ่อเราเลี้ยงพวกมันได้ไหมครับก็มันดูเหมือนจะทำให้เจ้ามีเมตตานะงั้นก็ได้ถ้ามันอยากจะมากับเราก็ให้มันมาพ่อครับดูนั่นสิอ้อยกับฟักอะ ฮ่าฮ่าฮ่ามันวิเศษมากอ้อยจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นแม่เจ้าจะเอามันไปทำน้ำตาลโตนดได้ส่วนฟักมันก็เป็นอาหารที่มีสารอาหารเยอะนั่นละมันเป็นของดีเลย หลังจากนั้นเราก็ไปถึงเนินเขาสูงที่ที่เราเห็นทะเลตรงนั้นไม่มีเรือแม้แต่ลำเดียว เราอาจจะติดเกาะแล้วก็ได้ ข้ามั่นใจว่าลูกสองคนของข้าก็คิดอย่างนั้นแต่เรายังยิ้มสู้ให้กันและกัน แม่พ่อฟริสกับเอสเตอร์กลับมาแล้วอ่ะ มีลิงมาด้วย ใช่แล้วเราตั้งชื่อมันว่าอะไรดีฟรังก้า
อ่ะเราเรียกมันว่านิฟส์ละกัน ตั้งชื่อได้ดีนะ
พ่อไม่เชื่อแน่วันนี้เราเจออะไรกัน
แม่คะโชว์ทุกคนกันเถอะมาสิคะ
โอเคนำทางไปเลยกัปตันโอ้นั่น
นั่นมันต้นมันฝรั่งนี่มันใหญ่มากเลยนะเนี่ยถ้ามีมันฝรั่งกินทั้งปีแบบนี้เราก็มีอาหารกินเสมอเลย
โอ้เรามีอะไรมากมายที่ทำให้เราได้ดื่มด่ำเลย
แล้วก็ยังไม่จบนะ ตามมาสิข้าจะพาไปดูอะไร
เมียข้านำทางข้าไปที่กว้างใหญ่ที่มีต้นไม้ยักษ์สองต้นที่มีรากไม้เต็มไปหมด
ต้นไม้ใหญ่มากเรานอนในนั้นก็ได้
และนั่นก็คือความคิดเรานะ
หมายความว่าไง
ก็ บริเวณทะเลที่เราอยู่น่ะมันร้อนมากๆอีกอย่างข้าเป็นห่วงเรื่องสัตว์ป่าซะด้วยสิวิลเลียมเรามาสร้างบ้านจากต้นไม้พวกนี้ไหม เราจะได้ปลอดภัยจากสัตว์และในนี้ก็ร่มเย็นดีด้วย
แล้วก็มีชิงช้าเจ๋งๆด้วยล่ะยูฮู
ข้าด้วยข้าด้วย
มานี่มา กระโดดขึ้นไหล่ข้ามาเลย จับแน่นๆนะ
วู้ฮู้โอ้
<laughs> เราก็เลยเริ่มทำงานกันก่อนอื่นเราจะต้องกลับไปที่เรือของเราเพื่อเอาสิ่งที่เหลือมาเราใช้เวลาสี่วันกว่าจะขนทุกอย่างทั้งหน้าต่างไม้พื้นไม้อาหารที่เหลืออุปกรณ์อย่างขวานพลั่วเชือกตะปูค้อน จากนั้นเราก็สร้างบ้านต้นไม้ของเราเอสเตอร์ทำบันไดไม้ไผ่ที่เราใช้ปีนขึ้นลงบ้านของเรา
เราต้องตั้งชื่อสถานที่ที่รู้จักในเกาะนี้นะ มันจะได้เหมือนกับบ้านของเรายังไงล่ะ
เป็นไอเดียที่ดีเลยครับแม่
แน่นอนเราตั้งชื่ออ่าวที่เราตั้งเต็นท์ครั้งแรกกันดีกว่าเรียกอะไรดีล่ะ
เต็นท์โฮมฟังดูดีเลยนะเนี่ย
เราจะตั้งชื่อแปลงมันฝรั่งว่า ก็ Potato Field
ชื่อนั้นดีสุดเลย
เรียกบ้านต้นไม้ว่าอะไรดีล่ะ Tree House เหรอ ไม่อะ Pine Up ไหม ไม่ Ladder Nest
Falcon Hearst ไหม
ว้าวมันเป็นชื่อที่ดีมากอะดีสุดๆเลย
เราสำรวจเกาะมากขึ้น และเราก็เจอกับต้นยางซึ่งยางของมันเอามาใช้ทำรองเท้ากันน้ำหน้า ฝนได้และเราก็สร้างเขื่อนโดยใช้ท่อกับแผ่นไม้จากซากเรือ ฤดูฝนมาแล้วเราจะต้องสร้างที่พักล่างต้นไม้ทำแบบกันน้ำได้ คงต้องเตรียมกับฤดูใบไม้ร่วงและหน้าหนาวด้วยเอาล่ะ
พ่อดูสิมีผึ้งมาจากข้างในด้วยอะตรงนั้นน่าจะมีทางเข้านะครับ
ใช่เราต้องเอาผึ้งออกมาก่อน เราใช้ควันในการไล่ผึ้งออกจากผลไม้แล้วทิ้งมันไว้ที่ต้นไม้ที่ไกลออกไป แล้วเราก็ไปสำรวจถ้ำ มันจะเป็นบ้านที่เหมาะมากเลย ก่อนอื่นเราตัดด้านข้างแล้วก็เอาหน้าต่างมาติดและประตูที่ได้มาจากซากเรือ มีที่มากพอที่จะทำห้องและที่พักให้สัตว์ของเรา เมียข้าเอาเมล็ดพันธุ์มาด้วยซึ่งเราจะได้ปลูกผักใช้กินกับผลไม้แสนอร่อยเลย
ที่บ้านเราอาหารไม่เคยอร่อยแบบนี้เลยเนอะ ไม่ใช่แค่อาหารนะทุกอย่างมันสวยไปหมดเลยล่ะ
ลมเย็นๆบริสุทธิ์ของเกาะนี้ ชีวิตเรียบง่ายไม่ต้องเร่งรีบ ท่ามกลางธรรมชาติ มันสมบูรณ์แบบจริงๆ มันสวยมันดีกว่า
เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสงบเด็กๆโตขึ้นมาสุขภาพดีเราอยู่กับธรรมชาติเรื่อยๆพวกเขาให้ค่ากับการออกกำลังกายการทำงานความมุ่งมั่นตั้งใจสงบใจและความเมตตา สิบปีผ่านไปวันหนึ่งเอสเตอร์กับฟริตซ์ก็ขึ้นเนินเขา
นั่นมันนกนี่นา มันบาดเจ็บอะน่าสงสารจริง เฮ้ย ดูสิเหมือนโน้ตเลย หายไปสามปีแล้ว ช่วยด้วย หรือว่าแถวนี้จะมีคนอื่นใกล้ๆเราอยู่ด้วย มีคนต้องการให้เราช่วย เราออกเดินทางตามหาคนที่หายไป และเรือลำเก่าของเราก็ถูกอัปเกรดขึ้นกลายเป็นเรือกะลาสี เราล่องเรือสองวัน และเราก็เจอสิ่งที่ดีที่สุด พ่อดูซิตรงนั้นหอยนางรมเป็นพันตัวเลยอะ หอยนางรมมีไข่มุกที่มีค่ามากมาย เราไม่ต้องการเงินที่นี่แต่ถ้าวันหนึ่งเรากลับไปโลกภายนอกล่ะ เราจึงตัดสินใจใช้เวลาคืนนั้นที่หาดหอยนางรม ข้าเห็นอะไรข้างหลังหินนั่นด้วยอะ ดูที่หญ้าสิ มันขยับอยู่นะ เราจะอยู่ในเรือนะรอตอนกลางคืนก่อน เราอาจจะได้ไปดูได้ว่า มีคนบนชายหาดไหมพวกเขาจะก่อกองไฟตอนกลางคืนและเราก็จะเห็นพวกเขาแน่นอน แบบนี้ก็แสดงว่าบนเกาะนี้มีคนหรือครอบครัวอยู่แน่ๆเลย ทันใดนั้น อ๋อ
เจ้าคือใครน่ะ มาที่นี่ทำไมกัน
เพราะโน้ตจากนกที่เราเก็บได้
โน้ตเหรอ โอ้ ขอบคุณนะ ข้าเจนนี่ พ่อข้าเป็นแม่ทัพของกองทัพอังกฤษ ข้าเดินทางไปอังกฤษแล้วก็เจอกับพายุเข้า ข้าอยากจะรู้ว่าท่านพ่อข้ายังตามข้าอยู่ไหม และนี่ก็คือบ้านของข้า
เจ้าสร้างมันเองงั้นเหรอเนี่ย น่าประทับใจนะ เราพาเจนนี่กลับเกาะของเรา เมียของข้าชอบหญิงกล้าขยันและฉลาดคนนี้ทันที ปรากฏว่าพ่อของนางกำลังตามหานางจริงๆ ไม่กี่วันหลังจากนั้น พ่อครับมีเรือกำลังมาที่เกาะนี้ครับเร็วเอาปืนควันมาเร็วเข้า เรารีบวิ่งไปหอสังเกตการณ์และยิง พวกเขาได้ยินเรา พวกเขาตอบมาแล้ว คุณมอนโทรส เราดีใจมากที่จะได้ส่งข่าวไปถึงพ่อคุณว่าคุณปลอดภัย และคุณโรบินสัน ผมยินดีที่จะพาคุณส่งกลับบ้านอย่างแน่นอน
ไม่รู้สิวิลเลียม แต่ฉันอยากจะใช้ชีวิตบั้นปลายที่นี่นะ
โอ้ผมก็อยากจะอยู่ที่นี่นะ
แล้วเด็กๆล่ะ
ผมชอบที่นี่นะ แต่ผมก็อยากไปสำรวจโลกภายนอก ผมไม่อยากจะทิ้งสวรรค์ของเรานะพ่อ ผมก็อยากอยู่ที่นี่ครับ
เหมือนกันค่ะ
ลูกรัก นี่คือบันทึกที่เราทำมาตลอดสิบปีบนเกาะ เจ้าจงเอามันไปตีพิมพ์สิ แน่นอนครับพ่อ
ทำตัวดีๆและซื่อสัตย์ ทำงานหนักช่วยคนที่ต้องการเจ้าและเมตตาคนทุกคนด้วย สร้างชื่อให้เป็นชายที่ดีนะจ๊ะ
ได้ครับแม่ ผมมีข้อความมาให้คุณโรบินสัน ด้วยอำนาจจากราชินีพลเอกมอนโทรสขอมอบตำแหน่งให้คุณเป็นผู้ดูแลเกาะแห่งนี้ โอ้จริงเหรอ ขอบคุณนะ ขอให้เจริญรุ่งเรือง เรื่องราวนี้ก็คือชัยชนะของความสู้ของมนุษย์ที่พวกเขาจะรอดและทำทุกที่รุ่งเรืองได้ไม่ว่าจะปัญหาอะไรจำไว้ว่าเราแกร่งกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา